ครับ
ธรรมดาเศียรพระพุทธรูปหรือพุทธรูปเนี่ยจะมี ที่เขาเรียกกันเป็นก้นหอยบ้างทำเป็นหนามขนุนบ้างอยู่ข้างบนเนี่ยแทนเป็นเส้นผมอย่างเงี้ย ก็พอจะ เห็นอยู่ในทั่วไปเป็นเช่นนั้นแต่ขึ้นเป็น เม็ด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 ตุ่มตุ่มน้ำน้ำแหลมแหลม อันนี้ทั้งองค์เลยทั้งหน้าทั้งอะไรหมดนี่ไม่เคยพบเลย ไม่รู้ใครเป็นคนออกแบบแบบนี้ คงไม่ใช่ปาฏิหาริย์หรอก น่าจะเป็นเรื่องการ ทำแบบเบ้า หลอมพระหล่อพระตอนนั้นเขาตั้งใจจะทำอย่างนี้แต่ถ้าเกิดงอกมาเอง เป็นปาฏิหาริย์ ก็คงจะคนคลั่งไคล้ไปกัน มากมาย แต่เอาละ ปาฏิหาริย์ในพุทธรูป ไม่มีโทษมีภัย แต่อย่าไปงมงายก็แล้วกัน เจริญพร
ฝากเตือน ประชาชนที่เห็นอย่างนี้หน่อย
อ้าว
กลัวจะไปเอาไปวิจารณ์อะไรเงี้ยครับ
ประชาชนชาวบ้านทั่วไปก็อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรมากเลย นึกซะว่า สิ่งนี้ อะไรจะเกิดก็เกิดขึ้นมา เราก็นับถือกราบไหว้แบบพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เหมือนเดิมอย่าไปเอาปาฏิหาริย์มาเป็นนำ เอาความศรัทธาในพระรัตนตรัยเป็นตัวนำ อย่าเอาความปาฏิหาริย์มาเป็นตัวนำเลย จะได้ยืนอยู่กับหลัก